สวัสดีครับทุกคนวันนี้กินเที่ยวกับน้าอั๋นอยู่ที่วัดเขาช่องลมนะครับ ด้านหลังมา กราบไหว้ขอพร ท่านทองล้นนะฮะ นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะครับ แห่งวัดเขาช่องลมนะฮะ ซึ่งมีผู้มากราบไหว้ขอพรได้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาหลายรางวัลแล้วนะฮะหลายงวดแล้วนะครับ แล้วงวดล่าสุดก็มีรางวัลที่หนึ่ง เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ที่วัดเขาช่องลมนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ก็มีประชาชนมาเยอะมากเลยนะฮะ นะ มาช่วงเช้าๆก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ช่วงบ่ายนี่ร้อนแน่นะฮะ
สำหรับโต๊ะเขียนชื่อ
จุดนี้คือจุดจอง เช่าบูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ
แค่บริเวณที่ใหญ่วางข้าวสารอาหารแห้งน้ำแดงน้ำ
มีหลายอย่างให้เช่าบูชานะฮะ โอ้มีประชาชนมาเยอะเลยนะฮะ ชุดบูชาก็เก้าสิบเก้าบาทนะครับมีประทัดนะครับจุดถวายนะฮะ ร่มรื่นครับ ตอนเช้าเช้านะฮะ
เราก็ได้กราบไหว้ขอพรท่านทองล้นเสร็จแล้วนะฮะก็มาจุดธูปกันต่อนะฮะตอนนี้เรากำลังรอธูปนะฮะจาก ชุดไหว้นะครับที่ทางวัดได้จัดไว้ให้คนละหนึ่งดอกนะครับเป็นธูปเลขนะฮะ แล้วก็จุดรอจนกว่าเลขจะนั่นนะครับแล้วก็เลขที่เราได้นะครับก็คือสอง สอง ห้านะครับ
จุดนี้ครับก็เป็นจุดลงทานนะครับใครจะมา ทำโรงทานก็ติดต่อทาง วัดได้เลยนะครับวัดเขาช่องลมนะฮะ มาทำโรงทานกันหลายร้านเลยนะครับวันนี้ เราจุดธูปเสร็จเราก็มาหารางวัลที่หนึ่งกันที่นี่นะครับมีเยอะเลยนะฮะมีหลายร้านให้เลือกนะครับ เราก็ได้เลขกันไปแล้วนะครับตามเลขธูปที่เราจุดนะครับ โอ้ไปแล้วครับเราเสร็จแล้วนะครับเรามาขอพรท่านทองล้นที่วัดเขาช่องลมนะฮะ อากาศไม่ร้อนครับมาเช้าๆหน่อยนะฮะวันนี้คนมาเยอะเลยวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ กินเที่ยวกับน้าก็สวัสดีก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ